ศาลาผีที่แก่งคอย สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกๆท่าน ก่อนที่ผู้เขียนจะเล่าเรื่องนี้ให้ทุกๆท่านได้รับฟัง ผู้เขียนเองขอชี้แจงว่า ผู้เขียนมิได้เจตนาที่จะลบหลู่บุคคลที่มีอยู่ในเรื่อง และผู้เขียนเองก็มีเจตนาเพียงแต่อยากจะถ่ายทอดประสบการณ์อันน่ากลัวและแสนประหลาดใจให้ได้ฟังเพียงเท่านั้นครับ หากผู้หญิงในค่ำคืนนั้น ยังคงรับรู้ได้ ผมในนามผู้เขียนเองก็ขออุทิศส่วนบุญกุศลที่เคยได้ทำมาทั้งในชาติที่แล้วและชาตินี้ให้กับเธอคนนั้นด้วยนะครับ ขอให้ดวงวิญญาณของเธอคนนั้นได้ไปสู่สุคติด้วยครับ กลับมาที่เรื่องเล่าที่ผมจะถ่ายทอดให้ได้รับฟังกันในค่ำวันนี้ และขอขอบพระคุณลุงสองยามที่ใจดีมาณที่นี้ด้วยนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อประมาณพุทธศักราช 2558 ผมในเวลานั้น ได้แต่งงานกับภรรยาและอยู่ในช่วงที่กำลังสร้างตัวเพื่ออนาคต แต่แล้วโชคชะตาที่ขีดเขียนให้ตัวของผมและเพื่อนอีกคนหนึ่ง ต้องมาพบเจอกับความสยดสยองและประหลาดใจกันเป็นอย่างมาก เพราะทั้งผมและไอ้ป้อมเพื่อนสนิทของผมก็ไม่เคยคาดคิดกันเลยว่าจะได้พบเจอกับวิญญาณ ที่สุดแสนจะน่าสงสารดวงนั้น ผมนั้นเป็นคนแก่งคอยโดยกำเนิด และหลังจากที่ได้งานประจำและมีครอบครัวเป็นหลักเป็นฐาน จึงได้ย้ายมาเช่าบ้านในตลาด เพราะจะสะดวกต่อการขึ้นรถรับส่งมากกว่าครับ การดำเนินชีวิตก็เป็นไปอย่างเรียบง่าย จนในกระทั่งวันหนึ่งแม่ของผู้เขียนเองก็มาล้มป่วยลงจากโรคไต ในช่วงนั้น ท่านเองมีอาการค่อนข้างหนัก จนต้องมานอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล และผมกับภรรยาก็ต้องสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปเพื่อคอยดูแลท่าน ระหว่างที่อยู่โรงพยาบาลนั่นเอง หลายๆวันหลายๆคืนที่ผมและภรรยาต้องกลับมาที่บ้านค่อนข้างดึก เพราะต้องไปดูแลแม่ของผู้เขียน และในทุกๆครั้งก็ต้องอยู่ดูแลกันจนพยาบาลต้องบอกว่าหมดเวลาเยี่ยมแล้ว ผมและภรรยาจึงขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านกัน ซึ่งทุกๆครั้งในทุกๆวันก็เป็นเวลาหลัง2 ทุ่มนั่นเอง เหตุการณ์ทุกๆอย่างดำเนินไปเป็นปกติ จนกระทั่งวันที่3ของการไปดูแลผู้ป่วย ในตอนนั้นผมและภรรยาได้ขี่รถขึ้นสะพานเพื่อเข้ามาในตัวตลาด ซึ่งมันก็เป็นทุกๆครั้งที่จะต้องผ่านสะพานลอยแห่งนี้ แต่ในเวลานี้มันได้เริ่มมีสิ่งไม่ค่อยจะดีมากนักเข้ามาเยือนผมและภรรยาแล้ว จมูกของภรรยาและของผม ต่างก็ได้กลิ่นอะไรบางอย่าง ที่มันไม่ได้ต่างอะไรจากสุนัขที่เน่าตายกันเลย ภรรยาของผมถึงกับทนไม่ไหวและก็ถามผมออกมาในช่วงขณะที่กำลังขับรถข้ามสะพานกันตัวเองได้กลิ่นอะไรไหม เสียงของภรรยาผมถามออกมาเบาๆที่ข้างซอกหู หมาเน่ามั้งใครเขาคงจะเอามาทิ้งที่ใต้สะพานน่ะ เสียงของผมบอกออกมาเพราะในเวลานั้นผมคิดว่ากลิ่นเหม็นเน่าที่โชยออกมามันก็เป็นกลิ่นของหมาเน่านั่นเองเพราะในช่วงนั้นหากท่านผู้ฟังท่านใดเป็นคนในพื้นที่หรือเคยผ่านไปมาแถวแถวจุดนั้นก็น่าจะทราบกันดีครับว่าจุดจุดนั้นสมัยแต่ก่อนค่อนข้างรกร้างและขาดการดูแลมันจึงไม่ผิดปกติอะไรหากใครจะนำสิ่งต่างๆมาทิ้งนั่นเองครับ เวลาผ่านไปพร้อมกับผมและภรรยาที่กลับมาที่บ้านเพื่อพักผ่อนกัน แต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้นอย่างช้าๆสุนัขที่เลี้ยงไว้ที่บ้านเช่ามันพากันเห่าหอนออกมาอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน จนผมและคนข้างบ้านต่างสงสัยในพฤติกรรมของพวกมันเป็นอย่างมาก แต่ก็ไม่มีสิ่งที่เลวร้ายเกิดขึ้นมา เวลาได้เดินผ่านไป จนถึงรุ่งขึ้น ซึ่งในวันนี้ครอบครัวของผมก็มีข่าวไม่ค่อยดีมากนักได้เกิดขึ้น พ่อตาของผมเกิดอุบัติเหตุลื่นล้มขณะที่กำลังจะเข้าห้องน้ำ ซึ่งในวันนี้ผมและภรรยาก็คงจะต้องแยกย้ายกันไปดูแลนั่นเอง ภรรยาของผมออกจากบ้านในช่วงใกล้ๆเที่ยงเพื่อไปดูแลแม่ที่โรงพยาบาลเช่นกัน ราวกับมีคนมาขีดเขียนโชคชะตาที่น่าสยดสยองไว้รอผมและเพื่อนสนิท ซึ่งทุกๆอย่างที่จะเกิดขึ้นมันก็มาจากการนัดหมายของผมนั่นเอง ในช่วงบ่ายของวันนั้นในขณะที่ผมกำลังทำงาน โทรศัพท์โนเกีย 3310 ของผมก็ดังขึ้นมา และคนที่โทรมาก็คือไอ้ป้อมเพื่อนสนิทของผมนั่นเอง สาเหตุที่มันโทรมาก็ด้วยที่ จะมาเยี่ยมแม่ของผม ในช่วงเย็นของวันนั้นนั่นเอง และในเวลาต่อมาผมและไอ้ป้อมเพื่อนสนิทก็ได้มาพบกันที่โรงพยาบาล นั่งพูดคุยสนทนากับผมจนเวลาล่วงเลยไปถึง2 ทุ่ม ซึ่งมันก็เป็นเวลาที่หมดการเยี่ยมผู้ป่วยแล้วนั่นเอง ผมและเพื่อนสนิทนั้นไม่ค่อยได้พบเจอกันมานาน สักพักไอ้ป้อมเองมันก็เอ่ยปากชวนให้ผมมานั่งร้านอาหารที่ตั้งอยู่แถวแถวทางเข้าตัวเมือง ผมจึงตกลงรับปากกับมัน เพราะในเวลานี้ก็เกิดอาการเปรี้ยวปากขึ้นมาเช่นกัน นานมากพอสมควรแล้วที่ผมและเพื่อนสนิทไม่ได้นั่งกินเหล้าด้วยกัน จนเวลาผ่านไปไม่นานมากนัก ผมและไอ้ป้อมก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์สองจังหวะคู่ใจเพื่อตรงดิ่งมายังร้านอาหารในทันที และแน่นอนว่าเส้นทางที่มาร้านอาหารก็คือเส้นทางเดิมๆที่ต้องขี่รถผ่านสะพานเก่า กลิ่นของหมาเน่ายังคงลอยคละคลุ้งออกมาอย่างไม่ขาดสาย จนผมเองต้องนึกในใจว่าไม่มีใครคิดที่จะมาจัดการกันเลยหรือไง สงสัยคงจะได้ดมกันจนมันย่อยสลายไปเองละมั้ง และแล้วความสยดสยองก็เริ่มเข้ามาหาผมและไอ้ป้อมอย่างช้าๆเพราะในเวลานี้สายตาของผมและเพื่อนสนิทเริ่มที่จะได้เห็นอะไรบางอย่างในเวลา สองทุ่มครึ่ง กันแล้ว ผมเริ่มขี่รถย้อนสอนนำหน้าไอ้ป้อมเพื่อที่จะเข้ามายังในตัวตลาดแต่แสงไฟของรถก็ได้มากระทบกับร่างบางร่างที่กำลังยืนโบกมืออยู่ในศาลาซึ่งร่างนั้นก็กำลังโบกมือไปมาราวกับว่าจะขอติดรถเพื่ออาศัยไปด้วยนั่นเอง ท่ามกลางแสงไฟที่สลัว ในจุดนั้นผมและเพื่อนสนิทต่างพากันจอดรถที่ข้างๆศาลา ที่ในตอนนี้ได้มีร่างของหญิงสาวปริศนากำลังนั่งอยู่ด้านในนั่นเอง สิ่งที่ผมเป็นกังวลมากที่สุดในเวลานี้เห็นทีจะเป็นเรื่องของความปลอดภัยของหญิงสาวปริศนาที่เธอกำลังอยู่ในศาลาเพียงคนเดียว เพราะจุดศาลาตรงที่กล่าวถึงนี้นั้นค่อนข้างจะเปลี่ยวและก็มืดสลัว ประวัติที่ผ่านมาก็มักจะมีพวกขี้ยามานั่งเล่นอยู่เสมอ ด้วยความเป็นห่วงในตัวของเธอผมและเพื่อนจึงต่างพร้อมใจที่จะจอดรถและลงมาสอบถามข้อสงสัยในตัวของเธอ ว่าเธอเองนั้นต้องการอะไรแน่ และมีอะไรที่ผมทั้งสองคนพอที่จะช่วยเหลือได้บ้างนั่นเอง บรรยากาศที่ศาลารอรถจุดเกิดเหตุในค่ำคืนนี้มันไม่ค่อยจะดีมากนัก เพราะยิ่งผมและเพื่อนเดินเข้ามาใกล้ศาลามากเท่าไหร่กลิ่นหมาเน่าก็ยังคงโชยมาเตะจมูกอย่างรุนแรง และเธอเองทนนั่งดมกลิ่นนี้ได้อย่างไร สายตาของผมและเพื่อนเริ่มจับจ้องมองร่างของหญิงสาวปริศนา ที่ในเวลานี้เธอเองได้นั่งอยู่ในศาลาอย่างนิ่งเงียบ แสงของไฟรถที่สาดส่องเข้ามามันพอที่จะทำให้ผมและไอ้ป้อมได้เห็นรูปประพันธ์สันฐานของเธอได้อย่างดี เธอนั้นสวมกางเกงยีนขาสั้น เป็นคนผิวพรรณค่อนข้างขาว และที่สำคัญเธอนั้นน่าจะย้อมผมสีทอง ซึ่งผมและเพื่อนสนิทยังคงจำภาพนั้นได้อย่างติดตา และจากการแต่งตัวที่ไม่ค่อยจะมิดชิดของเธอ มันจึงทำให้ผมค่อนข้างจะเป็นห่วงอย่างมาก เสียงของผมทักทายเธอออกมาอย่างเบาๆ มีอะไรให้ช่วยไหมครับจะไปไหนหรือเปล่า เสียงของผมถามเธอออกมา ช่วยหนูด้วย แฟนหนูมันเอาหนูมาทิ้งช่วยหนูด้วยนะพี่หนูอยากกลับบ้าน เสียงของเธอพูดออกมาเบาๆซึ่งในตอนนั้นสายตาของผมและเพื่อนต่างเห็นหน้าของเธอไม่ถนัดนักแต่ก็พอจะเห็นเค้าโครงกันได้จากแสงไฟของรถที่ผ่านไปมานั่นเอง สิ้นเสียงที่เธอเองบอกออกมาผมเริ่มมองหน้ามาที่ไอ้ป้อม เพราะผมต้องการให้มันช่วยพาผู้หญิงคนนี้ไปส่งที่บ้านนั่นเอง ไอ้ป้อมมันยังคงยกมือขึ้นปิดจมูกเพราะตลอดเวลาที่กำลังพูดคุยกับหญิงสาวปริศนาคนนี้อยู่กลิ่นของหมาเน่าก็เริ่มโชยมาแรงมากขึ้นในทุกๆที เอาไปก็ไปพี่จะไปส่ง เสียงของไอ้ป้อมบอกออกมาเพราะจุดประสงค์ในเวลานี้ ไอ้ป้อมและผมเองต้องการที่จะออกไปจากที่นี่กันแล้วเพราะยิ่งอยู่นานเท่าไหร่ท้องไส้ของแต่ละคนก็เริ่มที่จะไม่ค่อยจะดีมากนักเพราะอย่างที่ได้บอกออกไปกลิ่นหมาเน่ามันเริ่มที่จะโชยออกมาแรงเต็มที ในเวลานั้น หัวสมองของผู้เขียนเองไม่เคยคิดว่าเธอจะเป็นภูตผีแต่อย่างใดเพราะในเวลานั้นมันเพิ่งจะ สองทุ่ม50 เพียงเท่านั้นเอง และในค่ำคืนนี้ผมกับไอ้ป้อมก็คงจะไม่ได้นั่งกินเหล้าด้วยกันอีกแล้ว ผมกับมันก็คงจะต้องแยกย้ายกันไปส่วนตัวของผู้เขียนก็จะขี่รถกลับบ้าน และส่วนไอ้ป้อมผมก็จะให้มันไปส่งน้องที่บ้านตามที่เธอร้องขอเพราะโดยส่วนตัวของไอ้ป้อมเองมันได้เป็นอาสามูลนิธิอยู่แล้ว คงจะไม่เป็นเรื่องอะไรที่ยากเย็นหากมันจะช่วยหญิงสาวผมทองคนนี้นั่นเอง เมื่อพูดคุยตกลงกันได้และผมกับไอ้ป้อมก็แยกย้ายกันในทันที ไอ้ป้อมขี่รถไปทางนึงส่วนผมก็ขี่ย้อนสอนเข้าไปตลาดเพื่อหาอะไรกิน ก่อนที่จะกลับมาพักผ่อน เวลาผ่านไปหลายวันจนถึงช่วงบ่ายของวันหนึ่งเสียงโทรศัพท์ของผมก็ดังขึ้นมาและในจอก็ขึ้นชื่อว่าไอ้ป้อม เฮ้ยอยู่บ้านไหมวะ เสียงของไอ้ป้อมถามออกมา อยู่มีอะไรวะป้อม เสียงของผมก็ถามออกไป มาหากูที่ร้านนี้หน่อยมีธุระสำคัญจะคุยด้วย เสียงของไอ้ป้อมมันบอกผมออกมา โอเคเดี๋ยวออกไปรอสักพักนะ เสียงของผมบอกเพื่อนสนิทออกมาก่อนที่จะวางสายและขี่รถออกมาตามนัดในทันที ไม่นานนักผมก็มาถึงร้านค้าที่ไอ้ป้อมได้นัดให้ผมออกมา ในเวลานี้ราวกับว่ามันเองกำลังมีเรื่องร้อนใจที่อยากจะสอบถามเต็มที มีอะไรวะถึงได้เรียกให้ออกมา เสียงของผมถามอย่างสงสัยก่อนที่มันจะยื่นหนังสือพิมพ์ให้ ลองอ่านดูก่อนสิเสียงของไอ้ป้อมบอกมาอย่างนั้นโดยที่ผมนั้นก็ยังนึกอยู่ในใจว่าที่ให้ผมออกมาคงจะใช่ว่าจะให้ผมมาอ่านหนังสือพิมพ์เพียงอย่างเดียวซะละมั้ง และแล้วสายตาของผมก็ไปสะดุดกับข่าวอะไรบางอย่างเข้าซึ่งมันเป็นข่าวหญิงสาวที่ถูกฆาตกรรมอำพรางตรงจุดที่ผมและเพื่อนสนิทเพิ่งจะรับตัวหญิงสาวปริศนากันมานั่นเอง และแล้วผมก็เริ่มจะเข้าใจจุดประสงค์ที่ไอ้ป้อมได้นัดให้ผมออกมา ข่าวนั้นค่อนข้างจะดังเมื่อหลายสิบปีก่อน ผมนั้นได้อ่านรายละเอียดจนได้ความทั้งหมดซึ่งทุกๆเรื่องที่ผมและเพื่อนได้พบเจอในค่ำคืนนั้นล้วนแต่ถูกเชื่อมโยงเข้ากับข่าวฆาตกรรมของหญิงสาวทั้งรูปพรรณสันฐานของเธอซึ่งพวกผมก็ได้เห็นกันอย่างเต็มตาว่าผู้หญิงผมสีทองที่ผมให้ไอ้ป้อมไปส่งในคืนนั้น มันก็น่าจะใช่เธออย่างแน่นอน และกลิ่นเหม็นเน่าที่โชยออกมาก็คือกลิ่นจากซากศพของเธอไม่ใช่กลิ่นของหมาเน่าแต่อย่างใด เมื่ออ่านข่าวจบคำถามแรกที่ผมถามไอ้ป้อมออกมาก็คือ มึงไปส่งเขาถึงบ้านไหม เพราะในใจเวลานี้ผมเริ่มรับรู้แล้วว่าทั้งผมและไอ้ป้อม ถูกผีหลอกเข้าแล้วและไอ้ป้อมมันก็เล่าเหตุการณ์ในค่ำคืนนั้นหลังจากที่แยกย้ายกันให้ฟัง มันเล่าว่าเมื่อหญิงสาวผมทองคนนั้นได้ขึ้นรถมัน มันก็บิดคันเร่งไปส่งในทันที แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้นกับมัน เมื่อได้ขี่รถผ่านจุดเกิดเหตุมาแล้วอยู่ดีๆหญิงสาวปริศนาที่นั่งซ้อนท้ายก็ได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยไม่มีการกระโดดลงจากรถแต่อย่างใด ไอ้ป้อมมันเล่าให้ผมฟังว่า มันยังจอดรถและลงมามองหาเธอแต่ก็ไม่มีวี่แววของหญิงสาวผมทองคนที่เพิ่งจะรับมาเสียแล้ว เมื่อเหตุการณ์มันไม่ค่อยจะดีไอ้ป้อมเองมันจึงรีบขี่รถกลับบ้าน จนในที่สุดมันจึงได้นัดผมมาหานั่นเอง เหตุการณ์ที่น่าตกใจสำหรับผมและเพื่อนผ่านไป ญาติญาติของเธอได้มาทำพิธีเชิญวิญญาณเพื่อเรียกดวงวิญญาณของเธอให้ไปสู่ภพภูมิที่สมควร และหลังจากนั้นมาก็ไม่มีใครได้พบเห็นหญิงสาวปริศนา ผมสีทองอีกเลยครับ แต่ผู้เขียนและเพื่อนก็ยังคงหวาดระแวงอยู่เสมอในทุกๆครั้งที่ต้องขี่รถผ่านทางจุดเกิดเหตุ เพราะผมก็หวาดกลัวว่าเธอเองจะมายืนโบกมือขอความช่วยเหลืออยู่อีกนั่นเอง และนั่นก็คือเรื่องราวของศาลผีสิง เค้าโครงจากเรื่องจริงที่ผู้เขียนได้นำมาถ่ายทอดให้ได้รับฟังเพื่อเป็นวิทยาทานกันครับ ผู้เขียนเองขอจบเรื่องราวของศาลผีที่แก่งคอยไว้แต่เพียงเท่านี้ หากมีขาดตกบกพร่องประการใด ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ แล้วพบกันในโอกาสหน้า ขอบคุณครับ เตอร์แก่งคอย